ลำพูน งานทำบุญปอยหลวงฉลองสมโภชอุโบสถ หอระฆังและเสนาสนะต่างๆ ณ วัดหล่ายแก้ว ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยทางวัดหล่ายแก้ว ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีพระครูสุนทรรัตนาภิวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดหล่ายแก้ว พร้อมด้วยคณะกรรมการ คณะศรัทธาวัดหล่ายแก้ว ได้ทำบุญบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหอระฆัง และเสนาสนะต่างๆภายในวัด เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับความอนุเคราะห์จากคณะศรัทธาญาติโยมร่วมเป็นเจ้าภาพ และได้งบประมาณ การบูรณะจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ บัดนี้ดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะ และถาวรวัตถุต่างๆได้สำเร็จแล้ว ทางวัดคณะกรรมการพร้อมด้วยคณะศรัทธาได้มีมติจัดงานบุญฉลองสมโภชหรือปอยหลวง เพื่อถวายไว้ในพระพุทธศาสนาสืบต่อไป วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ น ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ อบรมสมโภช สวดมนต์ตั๋นแบบล้านนา เวลา ยี่สิบจุดศูนย์ น แสดงพระธรรมเทศนาสมโภช สวดเบิกกวนข้าวมธุปายาสหรือข้าวทิพย์เป็นอันเสร็จพิธี วรกิจมหิทธิ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน